ได้รับอยู่นี่นะครับกับ25 ท่านนะครับ กับผู้ป่วยติดเตียงอีก นางคำพองพาประเวศ หมู่ 12นะครับ นายท่านนะครับกับที่แรกกับว่านเพิ่นสิมาได้เนาะ นะครับพอดีตำบลคำพะอุงขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ ได้ เข้ามารับผ้าห่มกันหนาวที่เขตของเราได้ ให้ความอนุเคราะห์ให้แก่ผ้าห่มกันหนาว ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ เป็นประธานในการแจกผ้าห่มกันหนาวในวันนี้ครับ ครับ ก็ดังนั้นผมก็ขอ กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอ
ที่ตำบลคำพะอุงนะครับ ท่านคณะผู้บริหาร เทศบาลคำพะอุงนะครับท่านผู้จัดการธกสนะครับวันนี้ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากทาง ธกส.สาขาโพชัยนะครับท่านได้ นำผ้าห่มนะครับมามอบให้กับพี่น้องนะครับที่จะ คือจริงๆแล้ว โพชัยเนี่ยคำพะอุงเนี่ยน่าจะหนาวที่สุด นะครับเพราะอยู่ติดภูเขานะครับก็เลย มีความคาดการณ์อย่างที่ท่านนายก ได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่าคาดการณ์ว่าจะหนาวกว่าทุกปีนะครับก็เลยต้อง มาแจกผ้าห่ม ในวันนี้นะครับแต่
นี้เลยนะครับ
เทศบาลคำพะอุงนะครับแล้วก็ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ หนึ่งโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว นะครับ สองผู้ปลูกข้าว นะครับสามโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือก
คันธมาศ3นางหนูแก้ววงศา 4นางวริศรามหาเลิศ นางบุษบาเสียงทองคา
มอบ
เอาเข้ามาเลยนะครับเข้ามานายอารีหงบุญเรืองเอาถอยหลังมายืนเรียงแถวยกผ้าห่มขึ้นนะครับอย่ายกขึ้นบังหน้าเจ้าของนะครับยกขึ้นเพียงเอิกนะครับผ้าห่ม เอาขึ้นเพียงเอิก แล้วนะครับ
อย่ากำหัวกำหาง
หัวซักหัวขวมนี่ เป็นแนมมองเห็น
ครับ
ยางน้ำกลนกันเด้อนะครับอย่าแตกแถวยางน้ำกลนกันงามๆนะครับ
ครับผมมาเลยครับมาครับมาครับ
ยางครับยางน้ำกลนกันงาม
ครับ
เอาไปครับไปเอาน้ำกลนกันเด้อ น้ำกลนกัน
ครับผม
ไปครับไป
ทองคำผู้ป่วยติดเตียง6 คนนั่น อยู่กันได้แน่
ครับ หลังจากนี้นะครับเขาเสีย ครับ เพราะว่าอยู่
อยู่ที่เป็นจังหวัด
ผมมาเพิ่นคิดฮอดพี่น้องเร็ว ผมมาฝาก
ครับ
เดี๋ยวครับ เป็นได้ครับดีใจบ่ครับท่านนายอำเภอครับท่านหัวหน้าธกส.มอบให้แล้วครับเนาะครับผมครับนี่แหละครับ ครับนายอำเภอติดดิดเลยนี่ ครับท่านธกส.เนี่ยครับเพิ่นมีความครับ หักพี่หักน้องคิดฮอดพี่ฮอดน้องต้องครับย่ำหนาวธกส.เพิ่นขึ้นที่มาเก็บค่าดอกที่ปีนี้
ทองคำ
สู้กันเกิดอะไรจำล่ะ
หนูจำบ่ได้ ครับผม คุณยายเชิญนะครับมือยายอยู่หันได้บ่ออกมาได้บ่
อยู่หันได้
อยู่หันก็ได้ครับ จังซ้ำ
ท่านผู้จัดการธกส.คนนี้เขามาให้ ญาติพี่น้องหนาวเพราะว่าปีนี้สิหนาวกว่านี้ ครับเลยเอามาให้ก่อนใช่หรอ
เขาเยี่ยมหมูจังหวัดกัน
แต่อุ่นดีอยู่เลย
ครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับจากท่านนายอำเภอและหัวหน้าธกส.นะครับมีโอกาสเดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงนะครับ มามอบผ้าห่มให้นะครับ
ครับก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้อง ทางท่านผู้จัดการธกส.นะครับได้มีผ้าห่มนะครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งปีนี้คาดว่าจะ อุณหภูมิจะลดต่ำมากกว่าปกติก็คือจะหนาวกว่าทุกปีที่ผ่านมานะครับก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก็เลยต้อง นำผ้าห่มมามอบให้ครับ
มาตั้งแต่ต้นหนาวเลย
ผู้จัดการธกส.ครับผม
ทางเทศบาลของเราครับมีนโยบายอย่างไรบ้างครับที่จะมอบผ้าห่มนี้มีไหมครับผม
ก็รู้สึกว่าขอบคุณทาง ผู้จัดการธนาคารธกส.ครับที่ ยังมีความช่วยเหลือประชาชนอยู่ในพื้นที่แล้วก็พอดีมันเป็นช่วง ต้นฤดูหนาวก็ปีนี้ก็อย่างที่ท่านนายอำเภอได้นำเรียนว่าคาดว่าจะหนาวสุดแต่มันก็เป็นถือว่าเป็นต้นฤดูหนาวเนาะไม่ใช่ว่าประมาณปลายมีนาหรือเมษา มามอบมันก็จะเหลือเวลาหนาวน้อยแล้วตอนนั้นแต่พอดีช่วงนี้ทางธนาคารก็เลยเตรียมความพร้อมว่า มอบให้ตั้งแต่ต้นหนาวเลยก็ยินดีเป็นอย่างมากๆครับที่ท่านธนาคาร ยังคิดถึงพี่น้องประชาชนของเราอยู่ครับ ครับ
ผมระหว่างนะ
ต้องขับออกก่อนมวยนะยันได้
ผมสิออกอยู่บน
คุยหลายปีแล้วนี่หลายปี ผู้จัดการธกส เป็นย่านพี่น้องนะ
ผมมอบให้ผมมอบ
หนาวไป
หนาวอย่าหนาว
ดีใจ แต่ตามอง
ครับผมเห็นผู้รักผู้ใหญ่คนมาหอดเนี่ยหอดสั้น
ดีใจ
ใจดีใจไหล
คนไทยเฮาดี
ลูกย่างไม่ไหว
ลูกย่างตัวบัดฟ้อนตัว
ลูกย่างลองๆเลย
อยู่ในบ้านหมู่สอง
ครับ
ลูกชายผู้ปฏิบัติ
ลูกชายเป็นผู้ดูแล คือว่าได้ห้างไปไหน
ที่ผมเป็นสิ่งดี
ครับ ห้องเราเศร้าเลยผู้จัดการเรา ครับ
ครับเอาใส่ละยาย
ครับจะไปของอื่น
เศร้าเลยยายเด้อ
อีกซี่หมอครับผมเข้าไปไว้เข้าไปไว้ เอาจะไปหมองอื่นต่อครับผมอุ่นๆได้อุ่นๆครับมันเป็นห่วงเป็นใยทั้งธกสมัน ครับ
ฮะ คือบอกไทย นี่เหรอยายฮั่น ไม่ห้องนะ
อยู่ข้างในค่ะ
ครับงงมาย่ายของผู้จัดการธกส เป็นยันปีนี้ข่าวว่าสิหนาวมาทุกปีก็เลยเป็นห่วง ครับ ห่วงผมแล้วลูกยางดองๆนะ
บ่เห็นหู
ครับ
ตา
80
ครับผม ครับผม
เห็นไหมมันจังสิ
ครับผมครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เห็นแต่พศ2529
ไปเราย่ายกว่าที่นี่มันจะมีย่างเอา
แต่มองเอาสิไปกินของเอง
ไม่ใหญ่ว่ะ ไปเรียนท่งไป
ฝากให้อยู่ดี
สวัสดีครับ
ครับท่านนายอำเภอครับวันนี้ที่มาเยี่ยมเยือนครับคนป่วยติดเตียงวันนี้ครับผม
ครับวันนี้นะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของธกส.สาขาโพชัยนะครับได้ มีผ้าห่มนะครับมามอบให้กับพี่น้องชาวตำบลคำพะอุงนะครับ ในส่วนของผู้ป่วยติดเตียงนั้นมีอยู่6รายนะครับในส่วน อื่นๆนะครับก็ได้มอบไปแล้วที่สำนักงาน เทศบาลตำบลคำพะอุงนะครับในส่วนนี้ที่มานะครับมี6รายเนี่ยนะครับก็มอบให้ผู้ป่วยติดเตียง ครบทุกรายนะครับท่านนี้เป็นท่านที่6นะครับ คุณยายก็คาดว่าปีนี้จะมีความหนาวเพิ่มมากขึ้น นะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทางท่านธกส.นะครับก็ได้ จัดผ้าห่มมามอบให้กับพี่น้องนะครับ ชาวตำบลคำพะอุงครับ
ท่าน ครับเราถ้ามีชาวบ้านนะครับเดือดร้อนอีกทางอำเภอมีก็ควรจะมีต่อยอดไหมครับผม
ครับมีครับในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดกรณีภัยหนาวขึ้นมานะครับทุกปีนี้ก็จะ มีผู้มีจิตศรัทธานะครับมาบริจาคผ้าห่มอำเภอก็จะได้กระจายลงให้กับพี่น้องประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากภัยหนาวครับ
ครับผมครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เป็นแต่พ.ศ. 2529
ไปเลยย่ายกว่าที่นี่ เป็นจะมีแห้งเขา
ไม่ใช่เหรอ ไปเรียนท่งไป